ครับประภาสมะพร้าวบอนไซครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ของบริษัทจันเจริญเด้อครับ
ไม่ไม่มีอ่าไม่ไม่มีเสร็จแล้วไม่
เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเอาเลยเลยดูได้เลย
ได้
บอกคือจุดเทียนจุดธูปเตาแก๊สเออเปิดอยู่ในแห้งติดแป๊บเดียวแก๊ส อย่างไรเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเลยไปพ่อ
เดี๋ยวนะ
แม่พ่อ ของเหรียญเปิ้ล
อ่ะพร้อมกันยังครับพร้อมแล้วเอาโต๊ะมานั่งเลย
มาเลยครับมาเลยถ้าใครพร้อมครับ หน้าเข้า เออมามามา
ตั้งจิตตั้งใจดีๆเด้อ
เออ
วันนี้ถ้าอยากถูกหวยขอดีๆ อ่ะพร้อมยัง
ถือโอ้ย นี่ละผู้ที่ถือรางวัลที่หนึ่งก่อนมูเลยครับ
ดูรางวัลที่สองอะไรนะ
ใส่แล้ว หนีตาย เมียมาเป็นประธานนี่
อันไหนไม่ติดจุดให้ติดนะ ดูด้วยนะครับอันไหนจุดไม่ติดจุดให้ติดหมดเลย
เดี๋ยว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 ธรรมดาเลย ดูเดี๋ยวจะมองผมได้ ตายจะบอก แต่ยังดีควรบ่แสบตาไปเลย
มันก็หลังที่มันเสีย
ดีควรบ่แสบตาไปเลย
อ่ะ ตั้งจิตตั้งใจครับตั้งจิตตั้งใจ พูดตามเด้อ เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่ชั้นบาดาล
สิบสี่ชั้นบาดาล
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
พระคุณบิดา
พระคุณบิดา
มารดา
พระคุณมารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
คุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระพุทธเจ้า
พระอรหันต์ทุกพระองค์
พระอรหันตุพระองค์
เทพเทวดา
เทพเทวดา
นางฟ้าทั้งหลาย
นางฟ้าทั้งหลาย
ท่านยมทูตทั้งหลาย
ยมทูตทั้งหลาย
พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
ทุกพยาง
ทุกทุกพยาง
อารมณ์ครู
อารมณ์ครู
พ่อปู่ฤาษี
พ่อปู่ฤาษี
ทั้งร้อยแปด
ทั้งร้อยแปด
ทุกท่านทุกคน
ทุกท่านทุกคน
พ่อปู่ฤาษีตาไฟ
พ่อปู่ฤาษีตาไฟ
อากงสุร่ม
อากงสู่ร่ม
นักรบแห่งเขาเหลียงซาน
นักรบแห่งเขาเหลียงซาน
อากงจำเจียงใต้เตีย
อากงทำเจียงใต้ตี
อากงใต้เซียน
อากงใต้เซียน
อากงกวนอู
อาสงอากงกวนอู
อากงหางแก้ว
อากงหาแก้ว
อากี้กง
อาจี้กง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้าก็ดี
ที่อยู่เบื้องหน้า
อยู่ด้านซ้ายด้านขวา
ด้านซ้ายด้านขวา
ด้านหลังของข้าพเจ้าก็ดี
ด้านหลังของข้าพเจ้าก็ดี
เหนือศีรษะขึ้นไปก็ดี
เหนือศีรษะขึ้นไปก็ดี
ทั้งบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่าเทพเทวดา
เหล่าเทพเทวดา
เทพอารักษ์ทั้งหลาย
เทพอารักษ์ทั้งหลาย
ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้
ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้
ผีสางนางไม้
ผีสางนางไม้
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าบ้านเจ้าเมือง
เจ้าบ้านเจ้าเมือง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี
มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี
วันนี้วันดี
วันนี้วันดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้อัญเชิญ
ได้อัญเชิญ
อากงจูร่ง
อากงจูร่ง
มาปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย
มาปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย
จากร้าย
จากร้าย
ให้กลายเป็นดี
ให้กลายเป็นดี
วันนี้วันมงคล
วันนี้วันมงคล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเปิดออฟฟิศ
จะเปิดออฟฟิศ
สำนักงาน
สำนักงาน
ให้ท่านทั้งหลาย
ให้ท่านทั้งหลาย
ช่วยเปิดโชค
ได้เปิดโชค
ช่วยเรียกทรัพย์
ช่วยเรียกทรัพย์
เปิดโชค
เปิด
เปิดบารมี
เปิดโชค เปิดบารมี
เปิดแสงสว่าง
เปิดแสงสว่าง
เปิดประตูเงิน
เปิดประตูเงิน
เปิดประตูทอง
ประตูทอง
แก้วแหวนเงินทอง
แก้วแหวนเงินทอง
ทั้งหลายทั้งปวง
ไหลทั้งปวง
จงไหลมา
ลงไหลมา
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
นาย
นะ
นางเพ็ญประภาจันเจริญ
ประภาจะเจริญ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สองสองห้าหมู่หกตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบุญบารมี
ขอบุญบารมี
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ที่อยู่กับข้าพเจ้า
ที่อยู่กับข้าพเจ้า
มาตั้งแต่หนไหน
มาตั้งแต่หนไหน
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ในอนาคตก็ดี
ในอนาคตก็ดี
ในปัจจุบันก็ดี
ในปัจจุบันก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเบิกบุญ
ขอเบิกบุญ
ที่เบื้องบน
ที่เบื้องบน
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบุญกุศลนี้
ขอบุญกุศลนี้
จงมาเปิดโชค
จงมาเปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดแสงสว่าง
เปิดแสงสว่าง
เปิดความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่ง
จงบังเกิด
จงบังเกิด
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
นาย
นางเพ็ญประภา
ประภาจันเจริญ เมืองน้ำฝนตามเมืองปาก บ้านเลขที่สามสองสองถนนทะเลตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
และครอบครัว
และครอบครัว
ให้เจริญ
ให้เจริญ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
และบริวาร
และบริวาร
ให้เจริญ รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ทั่วหน้า
ทั่วหน้า
ทุกท่านเทิน
ทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุ
อธิษฐานจิตดีๆ อธิษฐานจิตดีๆแล้วไปปักเลยเนาะ
ประหยัดเงินเปิดจ่ายเด้อ
ยายกับ ยาย กับเฮียไม่ต้องถอดเด้อเนี่ยสามคนเนี่ยไม่ต้องถอดปักไว้เลย คนอื่นจิ้มเฉยๆแล้วก็ปักตรงเนี้ยข้างล่างเนี้ย ครับมานับคนละเก้าดอกครับเสร็จแล้วนับคนละเก้าดอก
สาธุสาธุ สาธุ
ครับผม
กับช่องประภาสบอนไซนะครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญ